พ่อไก่เฮ็ดหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง ซักผ้าให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ย ให้ลูกสาว ให้เมีย เมียก็บ่สบาย ลูกก็บ่สบาย พ่อก็บ่สบายกันแหละ แต่พ่อก็พอทนได้อยู่ ก็บ่คิดกันพี่น้อง ชีวิตตัวเองสิมาครับ มาถึงจุดนี้เนาะ มาถึงจุดนี้ได้จั่งใดบ่ฮู้กัน เชื่อแหละเนาะ ว่าการเป็นผัวเมียกันนี่มันลำบากขนาดไหนเนาะ มันแบบอธิบายบ่ได้พี่น้อง มันอธิบายไปก็บ่มีผู้ใดเข้าใจคันนั้น นอกจากคนที่มีครอบครัวเท่านั้นที่เข้าใจเนาะ แต่สำหรับคนที่ยังบ่มีครอบครัวก็บ่มีวันเข้าใจพี่น้อง ว่ามันสิลำบากขนาดใดเนาะ ซักผ้าแล้วนี่ก็สิไปนึ่งข้าวอีกพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็บ่อยู่
<laughs>
ไผตื่นมาเนี่ย
บ่คานอาบน้ำ
เนาะ
อ้าว คือเอาต่องมาสองอัน
เอามาให้เจ้าได้อันหนึ่ง
เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาให้เจ้าไล่ มาไล่สอยพ่อนี่
ไล่แล้วก็ใส่ใส่มันนี่
ใส่ตะกร้าเนาะ
ตะกร้า ใส่ตะกร้า
เออ ตะกร้าถลอกออกมาครับ ให้พ่อไปเอาตะกร้าให้
ตะกร้าอยู่ในไสพ่อ
อยู่ในห้อง ใส่ไปเอาบ่ซะ ไปเอาเด้อ พี่น้องมา ก็มีหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังเนาะ บ้านก็มีเงินมีคำเนาะ บ้านก็แบบบ่ได้น้อยหน้าบ้านเมืองเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่มีเครื่องซักผ้า เออ เทออกโลดเครื่องนะ ก็คือแบบว่าไก่สิอธิบายหมดนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นหยังเหตุผลที่บ่ซื้อเครื่องซักผ้าบ่พี่น้อง ก็คือแบบว่าเฮือนหลังนี้เนาะ อยู่กันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันหลายคนแล้วก็ค่าไฟมันก็อีก มันบ่ได้จ่ายนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แบ่งกันจ่ายเนาะ ค่าไฟผู้นี้รับผิดชอบค่าไฟ ผู้นี้รับผิดชอบค่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาบ่ได้ถอกเครื่อง
เอาใช่
ตะกร้าในบ่อนเครื่องเฮา
เออ
ใส่เครื่องเฮา
มันก็เลยกลายเป็นแบบบ่ได้อันนั้นพี่น้อง บ่ได้ซื้อเนาะ เบิ่ง พอสิอันนั้นใหม่ ตั้งใหม่
สาม
โชว์ความจ่อยก่อนพี่น้องนะ แต่ก่อนนะเขาเจ้ามีพี่น้อง เครื่องซักผ้านะ แต่ทีนี้มันอันนั้น มันพังเนาะ อะไรก็แบบไปซ่อมมาแล้วก็พังอีก ก็เลยแบบ ค่าไฟแบบแพง มันแหละผู้นั้นซักเครื่องหลาย ผู้นี้ซักเครื่องหลาย เพราะว่ามันก็เลยกลายเป็นแบบ ย้านเป็นคือเก่านะพี่น้อง ก็เลยบ่ซื้อนะเนาะพี่น้อง ก็คือเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะ ก็คือสิ <coughs> หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจเด้อพี่น้องบัดนี้
บ่ บ่
ให้สามีซักซอยพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นบ่อยากซักเครื่อง เพราะว่าเครื่องน่ะ เครื่องเฮาน่ะมันหนา แล้วเฮาบิดบ่ได้
อ๋อ เป็นหยังตอนนี้คือบิดได้ซะ
ตอนนั้นนะ
ตอนนี้คือบิดได้ซะ
เอ้า เฮาเฮ็ดอันนี้ เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบว่า เฮาเฮ็ดอันนี้เด้ มันก็เลยบิดบ่ได้ เออ มีแต่ฟอง ฟองก็เอาใส่ได้บ่
เออ ใส่ หลายแล้วดอก เครื่องหลายหลายพี่น้องเอ้ย เครื่องสามีกับเครื่องแบงก์ก็หลายกว่าหมู่ ของพ่อกับแม่ก็บ่หลายดอก ซักได้ ยังซักบ่ได้ ยังซักเครื่องเองบ่ได้เนาะ มีกับแบงก์เนี่ย
<laughs>
<laughs> ตาเขียวเขียวเลย ซักมีนะซักได้อยู่มีนะ มีแต่แบงก์อะไรยังซักบ่ได้พี่น้องเอ้ย สามีเราเก่งแล้ว สามีนะ ล้างถ้วยล้างจาน ปัดกวาดเฮือนซานพี่น้องเป็นหมดแล้ว
ปวดแอวเด้
เมื่อกี้พานางไปซื้อขนมพี่น้อง นางเลยมาซักเครื่องซอยพ่อ เอาใจนาง เนี่ยเนาะ
บ่สบาย บ่ดัง
บนล่างเนาะ สุดไฟเนาะลาย
สุดแม่
แซ่บบ่ไปกินหมูกระทะขึ้นเนี่ย
แซ่บกินตักเบตักหาเทื่อเลย
ก็
แล้วเราบอกว่าคือกินหลายแท้
ไปกิน
กินกุ้งไปสองตัว
ไปกินหมูกระทะพี่น้องเมื่อคืนนี้จำมีนะ ไปนำแม่เฒ่า อ๋อวันเกิดแม่เฒ่าเมื่อคืน
กินเค้กเบิร์ดเลย กับโอ
พ่อกับแม่บ่ได้ไปเนาะ ไปเบิ่งล้อเรื่องเนาะ เรื่องบ่สบายนัก ไปก็บ่สบายกันเลยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นนะอีแม่มื้ออื่นนะแม่สิลงตลาดอยู่
บ่ฮู้เด้ เมื่อยเมื่อยพอก็ยังเฉย เหนื่อยจนสิบ่มีแฮงยืนแล้วนี่ แต่ก็สู้
อาจจะยังเปิดน้ำบ่เนี่ย
อืม
นี่ มาดูทอง นี่ เราจะรวบเลยค่ะ อืม อยู่ในห้องเจ้าเห็นแพ้หาซีเขาเขียเยอะ
เห็นเหรอ ผ้าอยู่ในประตูเสื้อผ้าดิ โอ้ยสรุปถึงผลงานพี่น้องเรียบร้อย
คนสิลอยลอย
เครื่องบักอ้วน เครื่องบักอ้วนหลายกว่าหมู่เนาะจะมีเนาะ แต่หนุ่งน้ำกันสำกันซุมื้อซุมื้อพี่น้องเครื่องบักอ้วนหลายอีหลีหรอ
แต่เครื่องเขาหน่อย
เออแต่เครื่องซะมีเครื่องพอหน่อยกว่าหมู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยไปหลายเติบ ขอนอนพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ หน้าตัวเองโทรมโพดพี่น้อง เลยบ่กล้าถ่าย ทั้งจ่อยทั้งโทรมพี่น้อง ถ่ายใกล้บ่ได้เนาะ อยากอาย อยากอายหน้าเจ้าของบัดนี้ เป็นหวัดนำพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงไวโพดเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงไวโพด ฝนตกมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นมาแดดออกฮ้อน ออกลน มันแล้วสุขภาพบัด อุณหภูมิสุขภาพบัดปรับบ่ทันบาดนี้ ผู้ใดสุขภาพแข็งแรงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็เฮ็ดสุดความสามารถของไก่ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ดูแลได้ส่ำนี้เนาะ ไผสิว่าดีบ่ดีก็แล้วสุดแล้วแต่เพิ่นเนาะ สิ่งใดที่ไก่เฮ็ดไป ไก่ก็เฮ็ดด้วยความหวังดี แล้วก็บ่ได้หวังผลตอบแทนอิหยังทั้งนั้นเนาะพี่น้อง สิ่งที่ไก่เฮ็ดไป ไก่เต็มใจเฮ็ดทุกอย่าง ส่วนท่านผู้ชมสิคอมเมนต์แนวใดก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะ ไก่ก็บ่ได้บังคับผู้ใดดอกนี่ เพราะว่าสิ่งความคิดของไผมันเนาะ ห้ามความคิดไผบ่ได้เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆเนาะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เบิ่งคลิปนี้เนาะ ให้จบ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ไก่สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ ขอคนละไลค์เด้อพี่น้อง ยุงก็หลายพี่น้อง วันวันอยู่ เริ่มมียุงเลย ยุงตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี